มีประเทศหนึ่งที่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากเรามากครับ เขาต้องการจะแปลงโฉมและยกระดับประเทศของเขาเนี่ยให้กลายมาเป็นศูนย์กลางของเกมและ อีสปอร์ต ระดับโลก ประเทศนี้เป็นประเทศที่ผลิตน้ำมันได้เยอะเป็นอันดับสองของโลกครับ นั่นก็คือซาอุดิอาระเบียครับ ทำไมประเทศที่ร่ำรวยจากการค้าขายน้ำมันอย่างซาอุดิอาระเบียเนี่ยถึงเริ่มหันมาให้ความสนใจและลงทุนในอุตสาหกรรมเกมเนี่ยไปหลายหมื่นล้านบาทแล้วนะครับ แต่เดิมนะครับการจัดงานรื่นเริงหรือว่าการจัดงานบันเทิงต่างๆในประเทศซาอุดิอาระเบียเนี่ยเป็นสิ่งต้องห้ามนะครับ สื่อทั่วโลกนะครับเขาจึงสันนิษฐานว่าซาอุกำลังทำ Sportswashing ครับ ถ้าเกิดว่าเกมที่เรารักเขาไปเข้าร่วมในการแข่งขันหรือว่ากิจกรรมที่จัดขึ้นโดยซาอุดิอาระเบีย การที่เราสนับสนุนเนี่ยมันแปลว่าเราก็สนับสนุนการละเมิดสิทธิมนุษยชนด้วยหรือเปล่า สวัสดีครับ ผมไทยศิลภพและนี่คือ The Generation ครับ เพราะผมเชื่อว่าเกมจะไม่ได้เป็นเพียงแค่สื่อบันเทิงชิ้นหนึ่งอีกแล้วนะครับ แต่ว่าเกมกำลังจะมาเปลี่ยนแปลงโลกของเราเป็นในทิศทางที่ดีขึ้น และกลายมาเป็นโซเชียลมีเดียที่คนเจเนอเรชันใหม่เลือกใช้ครับ เลยเป็นที่มาที่ว่าวันนี้นะครับจะนำเอาเรื่องราวเกี่ยวกับวงการเกม หรือว่าเรื่องราวที่มันมีผลกระทบต่ออุตสาหกรรมเกมของเราเนี่ยมาเล่าให้ฟังครับ แต่ก่อนจะไปฟังอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง The Generation กันไว้ด้วยนะครับการเป็นประเทศศูนย์กลางของภูมิภาค หรือว่าศูนย์กลางของทั่วทั้งโลกเนี่ยมันก็ต่างเป็นเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่แล้วก็สำคัญมากๆสำหรับหลายๆประเทศถูกไหมครับมีประเทศหนึ่งที่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากเรามากครับเขาต้องการจะแปลงโฉมและยกระดับประเทศของเขาเนี่ยให้กลายมาเป็นศูนย์กลางของเกมและ อีสปอร์ต ระดับโลก ประเทศนี้เป็นประเทศที่ผลิตน้ำมันได้เยอะเป็นอันดับสองของโลกครับตั้งอยู่ในทวีปตะวันออกกลาง นั่นก็คือซาอุดิอาระเบียครับพอพูดอย่างนั้นแล้วอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมประเทศที่ร่ำรวยจากการค้าขายน้ำมันอย่างซาอุดิอาระเบียเนี่ยถึงเริ่มหันมาให้ความสนใจและลงทุนในอุตสาหกรรมเกมเนี่ยไปหลายหมื่นล้านบาทแล้วนะครับเรียกได้ว่าเป็นการพลิกโฉมประเทศครั้งยิ่งใหญ่หรือบางคนอาจจะสงสัยว่าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเกมเมอร์อย่างเราล่ะผมต้องบอกนะครับว่าเบื้องหลังเรื่องราวเหล่านี้นะครับมันมีอีกหลากหลายแง่มุมมากๆและมันส่งผลกระทบต่อเกมเมอร์อย่างเราแน่นอนครับการที่ซาอุดิอาระเบียเนี่ยรุกเข้ามาในอุตสาหกรรมเกมของเรานะครับมันก็มีที่มาที่ไปอยู่อย่างที่เราบอกไปว่ามันคือการแปลงโฉมและยกระดับเศรษฐกิจของประเทศครั้งใหญ่ใช่ไหมครับเรียกง่ายๆมันคือการปรับตัวให้เท่าทันต่อสถานการณ์ของโลกแม้ซาอุดิอาระเบียเนี่ยจะเป็นประเทศที่มีบทบาทต่อโลกในเรื่องของน้ำมันแต่มันก็มีความเสี่ยงอยู่นะครับอย่างที่หลายๆคนทราบกันไม่ว่าน้ำมันเนี่ยมันเป็นทรัพยากรที่มีวันหมดไปถูกไหมครับราคาก็ผันผวนอยู่ตลอดเวลาไหนจะทั่วทั้งโลกก็เริ่มหันมาสนใจแล้วก็พึ่งพาพลังงานสะอาดมากยิ่งขึ้นซึ่งในเรื่องเหล่านี้เนี่ยแหละครับมันสามารถส่งผลต่อเศรษฐกิจและอำนาจทางการเมืองของซาอุได้ Vision สองพันสามสิบ นะครับหรือว่าวิสัยทัศน์ สองพั พันสามสิบ ที่เป็นแผนพัฒนาเศรษฐกิจของชาตินะครับ มันเกิดขึ้นด้วยการริเริ่มของเจ้าชายมูฮัมหมัดบินซาลัน มกุฎราชกุมารแห่งซาอุดิอาระเบีย ซึ่งดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของประเทศอีกด้วย ก็จะเป็นคนเดียวกับที่ซื้อ Battle Pass เกม Dota ทู หลายๆล้านบาทนั่นแหละครับ Vision สองพันสามสิบ นะครับ จึงมีจุดประสงค์เพื่อจะลดการพึ่งพาการส่งออกน้ำมัน โดยเป็นการเปิดประเทศสู่โลกกว้าง เพื่อขยายเศรษฐกิจและโอกาสให้ประเทศเนี่ยสามารถจะเดินหน้าไปสู่ยุคใหม่ได้ ซึ่งมุ่งเน้นไปที่อุตสาหกรรมความบันเทิงและกีฬานะครับ พร้อมกับผลักดันความสามารถให้กับผู้หญิงและเยาวชน ฟังดูเป็นเรื่องแปลกนะครับ แต่ว่ามันก็มีความน่าสนใจอยู่ค่อนข้างเยอะ ในที่นี้เดี๋ยวเราจะลองมาดูกันครับว่าทำไมซาอุดิอาระเบียเนี่ยเขาถึงเลือกวิธีการในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของเขาด้วยความบันเทิง ทั้งๆที่ซาอุนะครับก็เป็นประเทศที่เคร่งในเรื่องของศาสนามากๆ แต่เดิมนะครับการจัดงานรื่นเริงหรือว่าการจัดงานบันเทิงต่างๆในประเทศซาอุดิอาระเบียเนี่ยเป็นสิ่งต้องห้ามนะครับเพราะว่ามันขัดต่อหลักศาสนาหรือว่าวัฒนธรรมประเพณีที่เขาสืบทอดต่อกันมา เช่นเดียวกับกฎระเบียบของผู้หญิง ไม่ว่าจะเป็นการแต่งกาย การแบ่งแยกเพศเมื่อต้องทำกิจกรรมต่างๆ รวมไปถึงการห้ามขับรถ ซาอุดิอาระเบียเนี่ยจึงเป็นประเทศที่ถูกมองว่าจำกัดสิทธิสตรีนะครับ Vision สองพันสามสิบ เนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่เมื่อปี สองพันสิบหก และในปี สองพันสิบแปด นะครับ เจ้าชายมูฮัมหมัดบินซัลมานเนี่ยก็ทรงอนุญาตให้โรงภาพยนตร์กลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ถูกห้ามไปประมาณ สามสิบห้า ปีนะครับ และนี่นี่แหละคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงไปสู่ความบันเทิง ซาอุดิอาระเบียกลายเป็นพื้นที่ที่จัดงานอีเวนต์ต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลภาพยนตร์ งานแฟชั่นวีค มหกรรมคอนเสิร์ต การแข่งขันกีฬา รวมไปถึงงานเฉลิมฉลองเทศกาลสำคัญต่างๆนะครับ ที่มีแสงสีเสียงไม่ต่างจากประเทศอื่นๆเลย นอกจากนี้เรื่องของสิทธิสตรีต่างๆเนี่ยทางประเทศซาอุดิอาระเบียเขาก็ผ่อนคลายเรื่องการแต่งกายของผู้หญิงลง อนุญาตให้ผู้หญิงสามารถขับรถได้แล้ว รวมถึงให้ผู้หญิงเนี่ยสามารถจะเข้าไปรับชมกีฬาได้แล้วด้วย ซึ่งสาเหตุที่ซาอุดิอาระเบียเขาเลือกที่จะพัฒนาและลงทุนในอุตสาหกรรมบันเทิงนะครับ มันเป็นเพราะว่าความบันเทิงเป็นสื่อที่เฟื่องฟูไปทั่วทั้งโลก แถมมันยังสามารถที่จะช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้อย่างดีเยี่ยมมากๆด้วย นอกจากจะทำให้คนในประเทศเนี่ยออกมาใช้ชีวิตกันอย่างผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นแล้ว มันยังสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวรุ่นใหม่ๆจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาในประเทศของพวกเขาได้ด้วย การเลือกใช้สื่อบันเทิงเนี่ยมันจึงเป็นสิ่งที่ช่วยปรับภาพลักษณ์ให้ซาอุนะครับเป็นประเทศที่ดูมีความทันสมัยมากยิ่งขึ้น หรือถ้าเกิดว่าเราพูดกันตามภาษาการตลาดมันก็คือการ rebrand นั่นแหละครับสิ่งที่น่าสนใจยิ่งไปกว่านั้นนะครับคือการที่ซาอุเนี่ยเขาทุ่มเงินจำนวนมหาศาลมากๆ คาดว่าน่าจะเกินหมื่นล้านนะครับในการซื้อนักกีฬาระดับโลกให้เข้ามาร่วมในสโมสรในประเทศของพวกเขา อย่างเช่นคริสเตียโนโรนัลโดนะครับจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่นอกจากวงการฟุตบอลแล้วเนี่ยมันก็ยังมีกีฬาอื่นๆด้วย อย่างเช่นกอล์ฟมวย หรือว่า Formula วัน ซึ่งซาอุเนี่ยเขาลงทุนไปเยอะมากๆนะครับ จนหลายคนเริ่มตั้งคำถามว่าทำไมถึงต้องทำขนาดนี้ นี่มันเป็นแค่การสร้างเศรษฐกิจใหม่แล้วก็ฟื้นฟูภาพลักษณ์จริงๆหรอ เพราะว่าในขณะเดียวกันนะครับซาอุดิอาระเบียเนี่ยก็ยังถูกวิพากษ์วิจารณ์ของเรื่องสิทธิมนุษยชนอยู่เสมอ แม้จะผ่อนคลายเรื่องสิทธิสตรีมากขึ้นเนี่ยการปราบปรามผู้เห็นต่างทางการเมือง การกวาดล้างคอร์รัปชันเพื่อกีดกันอำนาจ เหตุการณ์กดขี่ชนพื้นเมือง หรือแม้กระทั่งสนับสนุนสงครามระหว่างประเทศเนี่ยมันก็ยังคงมีเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ไหนจะข่าวลอบสังหารนักข่าวนะครับที่โด่งดังไปทั่วโลกอีก ซึ่งเรื่องราวต่างๆ เหล่านี้มันเกี่ยวข้องกับประเทศซาอุเต็มๆเลย สื่อทั่วโลกนะครับเขาจึงสันนิษฐานว่าซาอุกำลังทำ Sportswashing ครับหรือการใช้กีฬาเนี่ยเพื่อมาฟอกภาพลักษณ์ให้คนรับรู้และจดจำเฉพาะสิ่งที่พวกเขากำลังทำอยู่เท่านั้น หรือในอีกทางนึงเนี่ยมันยังเป็นการเบี่ยงเบนความสนใจให้คนเนี่ยเลิกใส่ใจกับความรุนแรง ความอันตรายที่มันยังคงเกิดขึ้น และหันไปสนใจกับความบันเทิงหรือว่ากีฬาที่พวกเขาตั้งใจนำเสนอมากกว่า ฟังดูเป็นเรื่องน่ากลัวนะครับ เพราะว่ามันคล้ายกับการทำ propaganda หรือว่าโฆษณาชวนเชื่อเลยคำนี้ในภาษาไทยมันอาจจะไม่ได้มีความหมายรุนแรงมากนะครับ แต่ว่า propaganda เนี่ยมีอิทธิพลมากในช่วงสงครามโลก เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ปลุกระดมความคิด ความเชื่อของคนในสังคม ยุยงปลุกปั่นให้เราเนี่ยเห็นด้วยกับความรุนแรงหรือว่าความไม่ถูกต้อง คือมันเหมือนกับล้างสมองของเราไปเลยนะครับ แม้สื่อหลายแห่งนะครับเขาจะออกมาพูดถึงประเด็น Sportswashing เนี่ยเพื่อพยายามจะตีแผ่ถึงความเลวร้ายที่มันเกิดขึ้น แต่ว่าทางเจ้าชายซาอุนะครับเขาก็ออกมาบอกกับสื่อประมาณว่าเขาไม่สนใจเลยถ้าเกิดว่าใครจะมองว่ามันคือการทำ Sportswashing ถ้ามันช่วยเพิ่ม จี ดี พี ให้กับประเทศเขาแม้เพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาก็จะทำมันต่อไปเรื่อยๆนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาตั้งเป้าหมายไว้ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมคิดว่าเขาก็น่าจะทำได้ตามเป้าหมายนั่นแหละครับการตัดสินใจในครั้งนี้นะครับต้องยอมรับว่ามันน่าจับตามองมากๆในแง่มุมของเศรษฐกิจหรือว่าการเมืองระหว่างประเทศ แต่สำหรับเกมเมอร์อย่างเราเนี่ยมันดูจะเป็นเรื่องไกลตัวใช่ไหมครับ แต่ผมต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าเรามองในอีกแง่มุมนึงเนี่ยการที่ซาอุนะครับเริ่มเข้ามาในอุตสาหกรรมเกมของพวกเราเนี่ยมันก็มีเรื่องน่ากลัวอยู่ด้วยนะครับนอกจากการทุ่มเงินมหาศาลในวงการกีฬาแล้วเนี่ยเกมก็เป็นอีกหนึ่งอุตสาหกรรมหนึ่งที่ซาอุให้ความสนใจและอยากจะเข้ามาลงทุนเพื่อที่จะกระจายรายได้ทางเศรษฐกิจนะครับและก็จะแปลงโฉมประเทศของพวกเขาเนี่ยให้กลายเป็นอาณาจักรศูนย์กลางแห่ง อีสปอร์ต เหตุผลที่มันจะต้องเป็นอุตสาหกรรมเกมนะครับมันก็มีมากมายไม่ว่าจะเป็นเพราะว่าเจ้าชายวัย สามสิบเจ็ด ปีองค์นี้เนี่ยก็ทรงเป็นเกมเมอร์ตัวยงด้วยเช่นเดียวกัน รวมไปถึงประชากรที่มี percentage สูงสุดเนี่ยก็อยู่ในช่วงอายุ สิบห้าถึงสามสิบห้า ปี ซึ่งเป็นกลุ่มคนที่โตมากับอินเทอร์เน็ตแล้วก็โตมากับโซเชียลมีเดีย การใช้สื่อบันเทิงเข้ามาปรับภาพลักษณ์ให้ประเทศเนี่ยดูทันสมัยขึ้นต่อสายตาของคนภายนอก บางทีนะครับมันอาจจะเป็นการซื้อใจประชาชนภายในประเทศไปด้วย เพราะว่าพวกเขาเนี่ยคือคนรุ่นใหม่ที่โหยหาอิสระ และก็สนใจหรือว่าเคร่งครัดในเรื่องของประเพณีกับศาสนาเนี่ยน้อยลงกว่ายุคพ่อแม่เขาแล้วนะครับ ดังนั้นการลงทุนกับเกมจึงอาจเพิ่มความพึงพอใจให้กับประชาชน และทำให้พวกเขาเนี่ยเลิกสนใจกับเรื่องอื่นๆ ที่ไม่เกี่ยวข้องกับตัวเองได้นะครับพอพูดเช่นนี้แล้วอาจจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่ามันคือเกม washing ถูกไหมครับ อีกหนึ่งเหตุผลหนึ่งที่ว่าทำไมต้อง e-sport นะครับ นั่นก็เป็นเพราะว่า e-sport เนี่ยถือเป็นสื่อโฆษณาชั้นดี ที่สามารถจะโปรโมทภาพลักษณ์ความทันสมัยของแบรนด์ได้ คือถ้าเกิดว่าเราเปรียบแบรนด์เป็นประเทศนะครับ e-sport นี่แหละสามารถทำให้ประเทศเราเนี่ยมันดูล้ำ มันดูทันสมัย หรือว่าแสดงถึงวิสัยทัศน์ของผู้นำได้นะครับ แถม e-sport เนี่ยมันยังได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วในระดับโลก มีกลุ่มผู้ติดตามเป็นวงกว้างมากๆ เพราะฉะนั้นมันเลยมีโอกาสที่จะเข้าถึงกลุ่ม target ที่ใหญ่มากๆนะครับ หลังจากที่ Vision สองพันสามสิบ เนี่ยเริ่มต้นในปี สองพันสิบหก ในปีถัดมาสหพันธ์ e-sport ชาติซาอุดิอาระเบีย หรือว่า เอส อี เอฟ เนี่ยก็ถูกจัดขึ้นมาเพื่อเป็นหน่วยงานหลักในการรับผิดชอบเกี่ยวกับ e-sport ในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ อี เอส แอล แล้วก็ Face It เนี่ยถูกทาง Saudi Gaming Group บริษัทภายใต้กองทุนความมั่งคั่งแห่งชาติซาอุหรือว่า พี ไอ เอฟ เนี่ยเข้าซื้อด้วยมูลค่ารวมกว่า ห้าหมื่น ล้าน แถมยังลงทุนซื้อหุ้นในบริษัทเกมอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Capcom Nexon Nintendo Activision Blizzard Take-Two Interactive แล้วก็ Electronic Arts นะครับ แถมในปีเดียวกันสหพันธ์ e-sport ซาอุก็ได้เปิดตัว Gamers แปด ผู้จัดการแข่งขัน e-sport และทัวร์นาเมนต์ชิงเงินรางวัลมากกว่าพันล้านบาท ทำให้สหพันธ์ e-sport ซาอุเนี่ยคว้าส่วนแบ่งการตลาดในอุตสาหกรรมเกมไปได้แบบสบายๆเลย และในปีถัดมานะครับสหพันธ์ e-sport ซาอุเนี่ยก็ยังจัดทัวร์นาเมนต์ Riyadh Master สองพันยี่สิบสอง ซึ่งเป็นการแข่งขันเกม Dota ทู นะครับที่มีเงินรางวัลมากกว่า ห้าร้อย ล้านบาท คือมากกว่ารายการแข่งขัน ที ไอ ในปีนั้นอีกนะครับ ย้อนกลับไปในปี สองพันยี่สิบ ทัวร์นาเมนต์ แอล อี ซี ของเกม League of Legends นะครับก็ออกมาประกาศความร่วมมือกับ NEOM เมืองแห่งอนาคตของซาอุดิอาระเบีย แต่หลังจากประกาศเรื่องนี้ไปได้เพียงแค่วันเดียวเท่านั้น ทาง Riot Games นะครับก็ต้องออกมาประกาศยกเลิกความร่วมมือครั้งนี้ โดยออกมาแถลงการผ่านบนเว็บไซต์ เพราะว่าคำวิพากษ์วิจารณ์ทั้งจากพนักงานในบริษัท นักพากย์เกม แล้วก็แฟนๆเกมเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องการละเมิดสิทธิมนุษยชนที่เกิดขึ้นภายในประเทศซาอุดิอาระเบีย โดยเฉพาะการกีดกันและขับไล่ชนพื้นเมืองนะครับที่เขาอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่กำลังจะถูกพัฒนาให้กลายมาเป็นนีโอม โดยที่ทาง Mark Yetter นะครับซึ่งเป็น Game Designer Director ของ Riot เนี่ยเขาได้ออกมาทวิตถึงเรื่องนี้เช่นกัน โดยเขาทิ้งท้ายไว้ว่า สปอนเซอร์ถือเป็นผู้สนับสนุนสำคัญที่จะผลักดัน e-sport ให้เติบโต แต่การมีส่วนร่วมของพวกเขาเนี่ยจะต้องไม่แลกมาด้วยชีวิตหรือว่าเสรีภาพของมนุษย์นะครับ อีกทั้ง Riot Games เนี่ยก็ยังเป็นผู้พัฒนารายสำคัญที่สนับสนุนความหลากหลายทางเพศ การร่วมมือกับประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับ ประเทศที่ต่อต้าน แอล จี บี ที คิว เนี่ยถึงขั้นประหารชีวิตเลยเนี่ยจึงถูกมองว่าเป็นการกระทำที่มันขัดแย้งต่อจุดยืนของบริษัทใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นการที่ Riot Games เนี่ยเขาออกมายกเลิกความร่วมมือในครั้งนี้นะครับอาจจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้วก็ได้ รวมถึงเป็นการซื้อใจแฟนเกมของพวกเขาด้วย แต่สุดท้ายนะครับการร่วมมือกับซาอุดิอาระเบียเนี่ยก็ดูเหมือนจะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่ Gamers แปด นะครับถูกเปลี่ยนให้กลายมาเป็น eSport World Cup สอง พันยี่สิบสี่ และจะกลายมาเป็นการแข่งขัน e-sport ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก มีข่าวลือจากอีเมลที่รั่วไหลภายในบริษัท Riot Games นะครับว่า League of Legends เนี่ยจะเป็นหนึ่งในเกมที่ใช้ในการแข่งขันครั้งนี้ครับ ซึ่งตัวแทนของ Riot ได้ออกมาแถลงถึงประเด็นนี้ แต่ก็ไม่ได้กล่าวถึงอีเมลฉบับนั้นแบบตรงๆ เพราะฉะนั้นในแถลงนี้นะครับมันจึงระบุเกี่ยวกับการจัดทัวร์นาเมนต์โดย Third Party ในลักษณะที่ว่าพวกเราต่างก็ทราบดีว่าแฟนๆเนี่ยอยากให้มีการแข่งขันในระดับนานาชาติ หรือว่าข้ามภูมิภาคมากยิ่งขึ้น ถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ใช่ผู้จัดการแข่งขันโดยตรง แต่ว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการทำตามคำขอของทุกๆคน ซึ่งในคำแถลงนั้นนะครับยังบอกอีกด้วยว่าเราได้พูดคุยกับผู้จัดทัวร์นาเมนต์หลายแห่งรวมถึง eSport World Cup ด้วย เรากำลังสำรวจโอกาสเหล่านี้อย่างจริงจัง และดูว่าจะเข้ากับกำหนดการต่างๆในปีนี้ของพวกเราหรือไม่ ซึ่งยังไม่สามารถที่จะยืนยันได้ในตอนนี้ ถึงจะไม่สามารถยืนยันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าออกมา mention ถึง eSport World Cup ขนาดนี้แล้วเนี่ย มันก็ทำให้เราเห็นได้ว่าซาอุดิอาระเบียเนี่ยเขาก็มีความพยายามมากๆนะครับ ที่อยากจะร่วมมือหรือว่าจับมือกับทาง Riot ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ซึ่งในครั้งนี้นะครับผมคิดว่ามันดูมีความเป็นไปได้ที่สูงกว่าในครั้งอื่นๆก่อนหน้านี้ซะอีก นอกจาก Riot Games นะครับ เรื่องนี้ยังมีผลกระทบต่อทีม e-sport ชื่อดังอย่างทีม Liquid อีกด้วย ซึ่งเป็นหนึ่งในไม่กี่ทีมนะครับที่ออกมากล่าวถึงสถานการณ์เหล่านี้ ทีม Liquid เนี่ยเขาได้เข้าร่วมการแข่งขัน Riyadh Master ในปี สองพันยี่สิบสอง ท่ามกลางคำวิพากษ์วิจารณ์มากมายนะครับ ทีม Liquid เนี่ยเขาประกาศอย่างชัดเจนว่าเขาจะบริจาคเงินรางวัลครึ่งหนึ่งให้กับองค์กรที่สนับสนุน แอล จี ที บี คิว เพื่อที่จะช่วยเหลือพวกเขาเหล่านั้นจากความรุนแรงที่มันเกิดขึ้นตลอดเวลานะครับ และในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยทีม Liquid ก็ยังเข้าร่วมการแข่งขัน e-sport ที่ซาอุอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งพวกเขาได้ออกมาโพสต์แถลงการณ์บน Twitter ถึงเหตุผลในการเข้าร่วม และก็จุดยืนที่ยังคงสนับสนุน แอล จี ที บี คิว จะเห็นได้ว่าการเข้าซื้อกิจการนะครับ หรือว่าการรุกเข้าไปในตลาด e-sport ของซาอุดิอาระเบียเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทำให้บริษัทเกม หรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับ e-sport เนี่ยตกอยู่ในสภาวะที่กดดันนะครับ และเหมือนจะถูกบีบบังคับให้คำนึงถึงเรื่องสิทธิมนุษยชนมากยิ่งขึ้น มันทำให้การตัดสินใจเนี่ยมันยากลำบากนะครับ ว่าองค์กรเนี่ยเขาจะยอมต่อสู้กับรัฐที่ละเมิดสิทธิมนุษยชนในทุกแง่มุมเลย แลกกับการที่จะยอมสูญเสียโอกาสทางรายได้มหาศาลหรือเปล่านะครับแล้วการกระทำของซาอุดิอาระเบียเนี่ยมันส่งผลกระทบอย่างไรบ้าง ถ้าอย่างฝั่งกีฬานะครับที่เขาทุ่มซื้อตัวนักกีฬาตัวท็อปอย่างโรนัลโดเนี่ยซึ่งเป็นผู้ที่มียอดผู้ติดตามบน Instagram เนี่ยสูงเป็นอันดับหนึ่งของโลกถูกไหมครับพูดง่ายๆก็คือเป็นอินฟลูเอนเซอร์เบอร์หนึ่งนั่นแหละครับซึ่งการซื้อตัวอินฟลูเอนเซอร์รายใหญ่ด้วยมูลค่าสูงขนาดนี้เนี่ยแลกกับการที่ให้เขาเนี่ยมาช่วยโปรโมทสิ่งดีๆภายในประเทศ รวมถึงห้ามไม่ให้แสดงออกหรือว่าวิพากษ์วิจารณ์ใดๆเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่ดีเลย ก็ต้องลองคิดดูว่าสิ่งแบบนี้มันส่งผลกระทบขนาดไหนครับซึ่งถ้าในวงการเกมของพวกเรานะครับมีอินฟลูเอนเซอร์ที่โด่งดังหรือว่ามีอิทธิพลต่อโลกเหมือนโรนัลโดเนี่ยผมคิดว่ามันก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวมากๆนะครับเพราะว่ากลุ่มผู้ติดตามของอินฟลูเอนเซอร์เหล่านี้ ส่วนใหญ่จะเป็นเด็กแล้วก็เป็นวัยรุ่นถูกไหมครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้เข้าใจถึงสถานการณ์ที่แท้จริงนะครับ สิ่งที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดสำหรับอุตสาหกรรมเกมนะครับ คือถ้าเกิดว่าซาอุดิอาระเบียเนี่ยเขาทุ่มเงินมหาศาลในการซื้อกิจการของบริษัทเกมมาเลย แล้วเขาก็เอาเข้ามาบริหารเองทั้งหมดเนี่ย มันอาจจะเป็นไปได้นะครับว่าซาอุดิอาระเบียเนี่ยอาจจะเปลี่ยนภาพลักษณ์หรือว่าเปลี่ยนโฉมประเทศของตัวเองเนี่ยได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้นะครับ นอกจากสภาวะที่มันกลืนไม่เข้าคายไม่ออกของบริษัทเกมแล้วก็ทีม อีสปอร์ต หลายๆทีมนะครับสำหรับผู้เล่นอย่างเราๆเนี่ยก็ไม่รู้จะแก้ปัญหาเหล่านี้อย่างไรถูกไหมครับ ถ้าเกิดว่าเกมที่เรารักหรือว่าทีมที่เราชอบเนี่ยเขาไปเข้าร่วมในการแข่งขันหรือว่ากิจกรรมที่จัดขึ้นโดยซาอุดิอาระเบีย เราสามารถที่จะสนับสนุนพวกเขาได้เหมือนเดิมไหม การที่เราสนับสนุนเนี่ยมันแปลว่าเราก็สนับสนุนการละเมิดสิทธิมนุษยชนด้วยหรือเปล่า ต้องบอกว่าเราก็ไม่สามารถที่จะให้คำตอบกับเรื่องนี้ได้แบบถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่าลืมว่าทุกๆที่ในโลกนี้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นแค่ซาอุดิอาระเบียเนี่ยต่างก็มีปัญหาของตัวเองกันทั้งนั้น แต่ผมไม่ได้หมายความว่าให้มองว่าปัญหาของซาอุเนี่ยมันเป็นเรื่องเล็ก หรือว่าให้มองข้ามปัญหานี้ไปนะครับ เพียงแต่ว่าเราก็สามารถที่จะสนับสนุนทีมและก็เกมที่เรารักเนี่ยได้ตามความพึงพอใจของพวกเรานะครับ คือถ้าเกิดว่าคุณอยากจะบอยคอตไปเลยเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเรื่องที่ดีก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะรับชมอยู่เนี่ยหรือว่าอยากจะสนับสนุนอยู่เนี่ยมันก็เป็นสิทธิ์ของคุณถูกไหมครับ แต่ในเวลาเดียวกันเนี่ยเราก็สามารถที่จะรับรู้หรือว่าต่อต้านกับการกระทำที่มันไร้ศีลธรรมได้นะครับ ก็คือเราควรที่จะรับข่าวจากทั้งสองด้านนั่นแหละครับ เพื่อที่จะป้องกันตัวเราเองไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของ Sportswashing นั่นเองครับ ฟังกันมาถึงตรงนี้นะครับ ใครมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไง ลองมาคอมเมนต์บอกผมกับเพื่อนๆดูนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง The Generation กันไว้ด้วย ถ้าเกิดว่าคุณรักอุตสาหกรรมเกม แล้วก็ชอบเรื่องเกมเหมือนกับผมนะครับ สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ